สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ พบกับผม นายมานาสตอรี่นะฮะ กับบรรยากาศยามเย็นวันนี้ เราจะเห็นว่า วันนี้ยูทูบเบอร์แทบทุกช่องเลยนะร่วมกับชาวบ้านมารำ ขอบคุณและอวยพรนะขอพรจากเจ้าแม่โสระพีนะฮะ โอ้ระหว่างรำก็ยิ้มตลอดอย่างมีความสุขครับพี่พงษ์ของเราฮะโอ้โหนะดีใจด้วยนะพี่พงษ์นะ นะ มองกล้องหน่อยครับพี่มองกล้องหน่อยครับผม กล้องอยู่ตรงนี้ครับผมกล้องอยู่ตรงนี้ครับผม อ๋อ
หัดอยู่พี่หัดอยู่
อ๋อไม่ได้ซ้อมมาใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้จักที่ไหนนะ
โอ้โหแต่ก็รำสวยนะครับพี่ชาญชัยของเราฮะเออ
จริงเหรอ ขอบคุณครับ
ใช้ได้เลยนะ
รู้จักยอกันก็เป็น ดีมาก
โอ้เห็นหน้าก็รู้ว่ามีความสุขวันนี้รำออกมาก็สวยฮะ
ของพี่ต้องรำด้วยเพราะพี่หนักกว่าผม
ให้พี่รำแทนนะฮะ
ไม่ช่วยพี่รำเลย
นะฮะ ไม่เป็นไรครับผมนะ โอ้โหฮะโอ้โหทุกท่วงท่าทุกทำนองโอ้ นะมาดูพี่ชาญชัยรำวันนี้ฮะ โอ้โหใครจะไปเชื่อว่าพี่ชาญชัยจะรำสวยอย่างนี้ฮะ นะฮะเดี๋ยวให้ผู้ชายนะครับต่อไปก็ถ้ามีงานรำอะไรต่างๆเนี่ย
ต่อไปจะรับงาน50 บาท
50 บาทนะ จ้างรำนะ โอ้โหรำสวยขนาดนี้นะฮะใครสนใจอยากจ้าง
50 บาท รับตอน1 ชั่วโมง
ใครอยากจ้างพี่ชาญชัยรำแก้บนก็ติดต่อมาได้ครับ50 บาท <laughs> นะฮะ ไม่แพงนะฮะ รำสวยขนาดนี้เห็นผู้หญิงรำมาเยอะแล้วนะฮะอยากให้ผู้ชายรำบ้างก็
พูดดีพูดดี
ติดต่อพี่ชาญชัยมาได้นะฮะ
พี่จะเอา10,000วิวใช่ไหมเนี่ย พี่ถ่ายผมพี่จะเอา10,000วิวใช่ไหมจัดไป คลิปนี้10,000วิวเดี๋ยวพี่ช่วยแชร์ จริง ให้พี่ได้10,000วิวแน่นอน
ครับผม นะเอาใจช่วยพี่ชาญชัยครับโอ้โหรำสวยงามมากครับตอนนี้ จากไม่เคยรำนะฮะโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าจะรำสวยเห็นหุ่นอย่างนี้ไม่ธรรมดานะฮะ รำสวยฮะ นะ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้อีกหลายท่า
โอ้จบไปอย่างสวยงามขอบคุณครับพี่ชาญชัยที่รำให้ดูนะฮะ ไม่น่าเชื่อว่าจะรำสวยขนาดนี้ฮะอ่ะนี่คือบรรยากาศยามเย็นวันนี้ครับทุกคนครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันนะ วันนี้ทีมยูทูบเบอร์นะ มารำขอบคุณมารำขอพรนะครับ กับเจ้าแม่โสระพีนะครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคน
ขอบคุณกำลังใจครับขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนครับสวัสดีครับ
อยากเห็นเราอยาก